ปึ้ม มาแล้วครับ คันตกปลา แนว Wild Stream Stem ถ้าอันนี้ Stem ไม่ใช่ Stream ยี่ห้ออะไรคุณไม้
โอ ทู
โอ ทู ด้วย โอ ทู Plus ใช่ไหม อ่า เป็น โอ ทู Plus เป็นสองท่อนนะ เป็นคันสองท่อนนะครับ ตัวนี้มาอะไรบ้าง
สปินกับเบสครับ
spin กับ bait เดี๋ยวเราก็แกะมาดูทั้งคู่กันเลยดีกว่า ตัว หกศูนย์สอง เป็นคันสองท่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคันสองท่อนนะ ความยาวก็ไม่ได้ยาวมาก คุณโบตลับเมตรมีไหมโอ้ย เดี๋ยวจะวัดความยาว เดี๋ยวจะวัดความยาวให้ดูกันนะฮะ ตัวนี้ทั้งซองนะ ทั้งซองความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ถ้าเทียบไป สามสิบเจ็ด นิ้วเท่ากับกี่เซน ประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า เซนนะฮะ เก้าสิบห้า เซนนะ พกพาง่าย แล้วก็ตัวที่เป็น ห้า ฟุตหก นะครับ ถุงนี่ความยาวต้องวัดนอกถุงให้ดูก่อนนะครับ ถุงจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เซนประมาณนี้นะ ตัวเนี้ยมันจะมี ห้า ฟุตหก แล้วก็ หก ฟุตนะครับ เรามาดูตัว หก ฟุตกันก่อน
หกฟุตเป็น
อ๋อ หก ฟุตเป็น spin spin สองท่อน อ่า ดูไงเป็น spin ผมดูรหัสด้านหน้าเป็นตัว C คล้ายกันเลย
มีสีทั้งสองอ่ะ
อ๋อ C ทั้งสองเลย
แต่แล้วมัน
อ่า ลองดู
เป็น
ไกด์ โอ้โห โอ้โห โบเบามาก หลายโหมาก นี่นะครับ เป็นคัน spinning แนว stream weight ยู แอล นะฮะ ตรงนี้ก็ Y Stream จะ stream ก็ไม่ stream นะ stem อ๋อ เป็น solid
ได้สอง
ท่อนสองนี่เป็น solid เลย นี่ solid ทั้งทั้งเส้นเลยดีกว่านะ แต่ท่อนแรกนี่ไม่ใช่ solid อ่า ท่อนแรกไม่ใช่ solid นะ ท่อนท่อนด้ามจับนะครับ ไม่ใช่ solid ไกด์เป็นทรง K K ฟูจิไหม
ไม่ใช่
อ่า ไกด์ไม่ใช่ฟูจินะครับ ตัวเนี้ยเป็นคัน โอ ทู Plus นี่ โอ ทู Plus นะครับ เขาออกมาหลายรุ่นมากเลยนะ ตัวนี้เหมือนจะออกมาน้อยด้วย เป็นคัน คัน โอ้ย ขอโทษนะครับ อ่ะ มาอ่านกันต่อครับ ไกด์ทรง K ทรง K นี่ โอ้ แข็งอยู่ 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 จับให้ดูเลย ตัวนี้ solid solid ไป solid เขาบอกมันเหนียว ถือว่าอ่อนนะ
เอาไว้เอา
อ่า weight ยู แอล ยู แอล แต่ไม่ได้อ่อนเหมือนพวกคันจีนนะ อันนี้ต้องบอกไม่ได้อ่อนเหมือนพวกคันจีนนะ ดู tip top ครับ tip top นี่ ทรงนี้เลย ทรงนี้นะ เป็นคัน spin หกฟุตสองท่อน ไกด์ทั้งหมดมีกี่ตัวคุณไม้
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ
แปดไกด์บวกหนึ่งหรือว่ารวมละ
รวมแล้ว
รวมแล้วแปดไกด์หกฟุตคัน spin weight สามขีดหก สามขีดหกนะครับ ลายนะครับ ลายสามขีดหกนะครับ แล้วก็เหยื่อจะอยู่ที่ หนึ่งถึงแปด กรัม weight ดีไหมคุณไม้
โอ้ยดีไปนอนมาแล้วครับ
ก็ดีนะ ราคาท้ายคลิปนะฮะ รอด
เอาไวู้ เอาไว้ตก stream ครับไอ
อ่า stream
เหยื่อเล็กๆปลาไม่ใหญ่
stream เหยื่อเล็กๆ ช่อนก็ได้อยู่นะ ช่อนกำลังสนุกนะ
โอ้
<laughs> แต่วัดวัดนี่ต้องมันต้องวัดแรงก็ไม่แนะนำกระสูบไงคุณไม้
ก็สู้กับไอ้ปลาอะไรปลา
ปลาสากสนาก
อ่าใช่แล้วผม
อ่า
กำลังม่วนครับ
กระสูบสนากแม่น้ำครับ แม่น้ำเล่นกระสูบนี่
แนะนำ
สวยๆเลย คันอย่างงี้ ดูดูอ่อนครับสามขีดหกนะ ไม่ใช่สามขีดแปดนะครับสามขีดหกครับ ดูตูดคันก็มีโลโก้นี่แหละครับ โอ ทู Plus ด้ามจับเป็นไง เขียนว่าอะไร โอ ทู Plus เป็นก๊อกนะครับ ด้ามก๊อก เนื้อแบงค์นี่โหเห็นชัด
จับสั่นเลย
เฮ้ยเนื้อแบงค์มีวิบวับวิบวับด้วยอ่ะ เนื้อแบงค์วิบวับด้วย อ่า ค่อยๆหมุนครับคุณไม้ ดูท่อนโคนนี่นี่โคนต่อนี่งานเขาดีนะ งานเขาดีมากเลย อ่าหยุดดูตัวหนังสือครับ ดับเบิลยู เอส ซี หกศูนย์สอง ยู แอล นะครับ ความยาว หก ฟุต Lure weight อยู่ที่ หนึ่งขีดแปด กรัม ลายสายอยู่ที่ สามถึงหก ปอนด์นะฮะ สวยสวย ตัวนี้เขาเคลือบเคลือบเฉพาะท่อนนี้มานะ แบบวิบวับมาก เนื้อแบงค์เป็นสีสีเขาเรียกว่าสีดำทึบนะ
ดำด้าน
อ่าดำด้านดำด้าน ดูการเคลือบขาน้ำยาเคลือบครับ ถือว่าดีนะ งานโอเคเลย งานโอเคครับ อันนี้ช่วงข้อต่อนะครับ นะ ดูไปดูไปเรื่อยๆ หมุนหมุนหมุนอ๋อ สวยงาม สวยงาม จนไปถึงท่อนปลายนะครับ ดูไกด์ครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ micro guide นะ อ่า ตามนี้ครับ ตัวนี้คือคัน spin สามขีดหกสองท่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดู bait มาดู bait งัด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 ดูก่อน งัด โอ้โห ลงแบบ เอามาด้านนี้ เอามาด้านนี้ โอ้โห ลงถึงท่อนสองท่อนกลางนะฮะ กลางจนมาถึงไกด์เขาเรียกว่าอะไร ลงกลางนะ ปลายเร็วใช่ไหมตัวเนี้ย ปลายอ่อนนะฮะ ปลายอ่อน ในเวทสามขีดหกนี่ก็ถือว่าสวยงาม ตึงมือไหมคุณไม้อ๋อ ตึงมือนะ ตึงมือนะ เทลงสวยเลยครับ เทลงสวย อ่ะ ผ่านไป ต่อไป ไปดูคันเบส ไปดูคันเบสครับ คันเบสนี่ความยาวอยู่ที่ห้าฟุตหก สองท่อนเหมือนกัน คันเบสนี่ปลายจะ solid ไหม โอ้โห คือต่างกันที่ไกด์เหมือนกันนะ ตัวนี้ไกด์ดีซีดก็ตามนี้ครับ ตัวนี้ไม่ได้โชว์เนื้อแบงค์นะ ตัวนี้จะมีโชว์เนื้อแบงค์ลายผ้านะฮะ โชว์เนื้อแบงค์ลายผ้านะ ตัวนี้ก็ weight สามขีดหกนะครับ สามขีดหกดูด้าม solid ไหมตัวนี้ solid solid all solid ดีกว่านะ ท่อนท่อนสองเขาเรียกว่าอะไร ท่อนปลาย ท่อนปลายเป็น all solid นะ นี่ครับ กี่ไกด์คุณไม้
แปดเก้าไกลครับ
เก้าสามหกเจ็ดแปดเก้าไกด์นะครับ เก้าไกด์มาดูท่อนนี้กันก่อน อืม สวยงาม สวยงาม ราคาไม่น่าแรงนะ
ไม่แรงครับไม่แรงครับ
ไม่แรง พันนิดๆไหม
ไม่ถึง
เอาไม่ถึงด้วย ไม่ถึงด้วย เอารอฟังท้ายคลิปนะครับ เอาเรามาดูไกด์ครับ ไกด์เบส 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 อ่ะ ต่อ ต่อคันเลย เป็นไงคุณไม้โอ้ยมีเสียงเฟียบเฟียบด้วยอ่ะ ดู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  ไปไกด์ทรงเดียวกันเลยนะ ทิปท็อปเดียวกันเลยนะ นะฮะ ดูการลงน้ำยาการพันไกด์รีซีทนี่จับเต็มมือไหมคุณไม้
ครับครับครับพอดีพอดี
นะจับพอดีพอดี อ่ะ ขอดูนี่หน่อย โชว์เนื้อแบงค์ด้วย โอ ทู Plus รุ่น Y Extreme ไม่ใช่ Stream Y Streme Y Streme นะครับ จับจับดูมันจะเวทคล้ายกันไหม สามขีดหก สามขีดหก ดูเหมือนตัวนี้มีความอ่อนกว่าเนาะ
ตามเล็กกว่านี้
ฮะ
โอนครับเล็กกว่านี้
อ๋อโคนคันเล็กไปนิดนึง
เล็กกว่านี้
solid นะครับ ตรงท่อนท่อนที่ผมจับนี่นะครับ แต่ท่อนด้ามจับท่อนโคนนี่จะเป็นเนื้อแบงค์กาไฟ อ่า นี่ครับ ดูความโค้ง โอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลย ราคาเดียวกันไหมคุณไม้ สองคันเนี่ย เท่ากัน สปินเท่าไหร่ เบสเท่าไหร่
เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้า สองท่อนอย่างนี้ก็ค่าส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถูกไหม อ่า เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ในเรื่องการส่งใส่ท่อ พี วี ซี ให้นะครับ คิดราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หรือว่ามารับที่หน้าร้านได้นะครับ การสั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่าง คลิปไว้ให้นะครับ ตัวนี้สินค้ามาน้อย คัน Streme นี่หายากอยู่นะ มีบางแค่บางยี่ห้อ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคันอาบูกาเซียไดอาโบ นะ แล้วก็มาเป็นคัน คัน โอ ทู โอ ทู Plus รุ่น Y Streme อ่ะพูดง่ายๆ Y Streme ดีกว่า นะครับ เวท สามขีดหก ทั้งคู่นะครับ ทั้งสปินแล้วก็เบส ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อยู่กันที่ร้านข้ามขอบนะ อุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ตกกุ้งครับ สินค้าช่วงนี้ก่อนปีใหม่ สินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดก็ต้องรอ สินค้ายังไม่ขาดตลาดนะครับ เอาละไปกันก่อน ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม